ดูที่ว่าเขากำลังทำอะไรกับน้องแกแล้วอายุเยอะก็ต้องมาพึ่งพาอาศัยพระเจ้าเล่นของเล่นพระดีกว่าแน่นอนที่สุดนี่เหลือสององค์ติดๆเลยหลวงพ่อป๊อกและนางพญาหลวงพ่อป๊อกนี่นะเมตตามหานิยมผู้หญิงและผู้หญิงหลงหลวงพ่อป๊อกอันดับหนึ่งและนางพญานี่นะโอ้โห สุดยอดสุดยอดแต่วันนี้ในกล่องเหลือหลวงพ่อป๊อกองเดียวแหละเพราะว่าเม,มื่อวานเนี่ยใส่รวมกันนะมารวมกันนอนไม่ได้เลยนีก,กุกกะก,กุกกะกุกกะแต่ว่าหนูพอเปิดกล่องดูโอ้โหหลวงพ่อป,ป๊อกเล่นนางพญาเขาแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลวงพ่อป,ป,ป๊อกเนี่ยจะต้องแยกกันเก็บก่อนแล้วก็ชีวิตนี้นะ ครูหญิงคงไม่มีมาแล้วล่ะแต่ก็ขอนะถ้ามีมานะขอสักคนนึงนะก่อนจะตายอ่ะนะนบกราบเช้ากราบเย็นก่อนเนาะก็ทํากันไหว้ก่อนนะโมวดกระสัตว์พระธรรมตบพุทธศาสนาพระุทธศาสนาสามวันครเป้งได้วยมาวตอนนี้เกิดตอน กำจะลงมือลงผ่านลุงพ่อเอาเข้าแล้วนี่นะของเขาดีจริงๆนเลฮ้ยโอ้โหอ้าวนียเยวเดี๋ยวลุงจเย็ะจ๊ะเล่ะหนหนื่ยมากเลยขอ้หอ้ดอเ้ข้างล่างข้างล่างข้างล่ง นี่อะไรเจ้าลุงพระพระพระหรอโอ้ยแม่พระมาอยู่มาเป็นฝูงเชียวพระมาจริงพระมาอยู่เป็นฝูงดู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 เอาแล้วไปนะับหพ่อป๊อกเอาแล้วพ่อไปหมดนะอะไรนี่หนูมายังไงเดี๋้อเก็บพระเก็บเจ้าก่อนหนูเก่อนนะจ๊ะมาวางก่อนเอาจ้ะมาๆไปแล้วคุณผู้ชมนะครับขอบคุณนายเฉลียวบุรีนะครับทางด้านเจ้าของจังหวัดนายรัฐวิสาที่ชมุรีครับ อะไรมยู่วะเด็โอ้ใครเข้ามาในบ้านในช่องนี่ลุกลางหน้าตาก็ดีทำไมพูดพลาดมาแบบนี้ลูก,กลุงลุงใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะไปไหนไปไหนหนว่าเอากระตันก่อนตืบนขึนค่ะอือดูสิเนี่ยเด็กเอ๊าะเอ๊าะเลยลุงใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะหนูเป็นคนดีจ้ะลุงเ <c oughs> ออเออชะออนชนะแอนที อม่ได้โผล่ได้พวดพลาดเข้ามาไอ้เราก็ตกใจนึ้ว่าพระเราเลยของเราขึ้นนสิลุงคือว่าพขไ,ได้ยังไงเนี่ยแม่หนูสั่งเอาไว้จะลุงถ้าเกิดว่าหนูเดือดร้อนนะเดือดร้อนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่หนูอ่ะรีบวิ่งมาที่บ้านหลังนี้เลยจ้ะแม่สั่งจ้ถ้าเดือดร้อนที่มีมาบ้านเหล่านี้จะลุงแล้วแม่ไม่ได้บอกเนยพวกบ้านเนี่ยเป็นบ้านพ่อแม่อะ ตั้งใจวิ่งมาเลยจ้ะหลวงพ่อป๊อกทำงานแล้วนี่ขอคนนึงมาจริงๆเลยนะตาดูดูพ่ออายุเยอะแล้วก่อนก่อนจะสิ้นลมหายใจนะมีเมยสักคนนึงอยู่ได้อยู่แล้วโนูจ้าตั้งใจวิ่งมาเลยจ้ะแล้วแม่ให้มาที่นี่ด้วย จให้วิ่งมาที่นี่เลยจ้ะ,ะเรารู้ว่าเป็นมันพอไมมก็ตั้งใจวิ่งเข้ามาเลยจ้ถาถอยนันเย่ไก่า<ะ>มาคนเดียวใช่ไหมมาคนเดียวจ้ะลุงไม่มีใครตามมานะลุงจะว่าหนูมาคนเดียวก็ได้จ้ะ,ะทำไมอ่ะหนูมีลูกกอบติดมาด้วยเฮ้ย <c oughs> ลูกกอบจะเพิ่งออกมาจ้ะ <c oughs> เออจ้ะลุงลูกกอบได้ลุงสยบลูกกอบตั okay. ้เย็นดูจ้ะเย่เฉยจ้ะ ลุงจะปล่อยของแล้วไม่มันมีของอยู่อีกแล้วลุงโอ้โหคุณไฟไม่หมดอีกแล้วจ้าเล่นแน่ดูถูกเมื่อคืนก่อนเป็นประจวบนม่ตามหาเลยนะผู้หญิงไนล่ะหมาเออได้กุกี่กุบกสาธุสาธุโอ้เมตตามหาที่ยม ถ้าเป๋าโนองนางไม่หางตาคมยหนลมที่ระมรักใครเพียงให้มั่มปอดน้อยเกนดลอดคอยถูกเล่าตายขวายเจ้าแข็งายแรงเี่าใดเป่าให้หัวใจอ่อนแอ ปวดกงรักเราบั่งปวดกเปั้นเราลุดลังเอาจนตาต่างปวดกำลงภาใเทียให้มังปัเทียให้มังปดเฮียให้มังปัดเฮียให้มังอัน้จะปัเ่เท่เตาัทติดเท่คือปัดเทตดเกิด ดูว่าป๊อกช่วยลูกที ity, we first, <huh ิงหรือวะผมจริงดูป oh ๊อกจริงหนูไม่ทนแล้วหยุดขอบขึ้นได้แล้วลูกอ้าว้ที่นี่ขึ้นไม่ได้พ่อไปขึ้นที่อื่นนะลูกเอ้าเข้าใจพูดก็ได้นะเป็นมุกเป็นมุกพูดดีนะลุงนะดีมีสาระป่ะสาระเลวอ่ะเออพอลุงพ่อขับโอเคเร็วไหวไหมทะเนี่ยไหวดิโอ้โหดูสิ แกมีเมีย <göster> ย <ges 2> mm ังไปทันนกกระจอกกินน้ำเลยหมดแรงแล้วโอ้โหเห็นว่กแกยิ้มแไบไหนไม่เบานะนี่หนุหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รูนะ่อนนึงเลจ๊ะตายแล้วเรืมสังเกตไปเลยว่าหนงคนนี้เนี่ยหน้าตาคล้ายผู้ชายที่อยู่ในรูที่ไม่์สายเคยบอกเอาไว้ถ้าหากว่าใช่คนเดียวกันแสดงว่าเกศรนมาถูกบ้านแล้วเดี๋ยวต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ลูกจ๋าฮะเรียบร้อมแล้วนะลุงเรียกพี่สิพี่จ๋าจ๋าจ๋าเรียกเรียกเรียกป้าดิมาเรียกอะไรก็ได้ถ้าเรียกดีๆเดี๋ยวให้ติ๊บป้าจ๋าป้าพร้อมหรือยังกันเนี่ยอุ้ยตายแล้วพอกแต่เมื่อคืนแล้วลูกทิ้งหลับก่อนด้วยไม่เอ่อ ก็พร้อมแล้วตอนนี้อบอกเขาพร้อมพร้อมแล้วเล้วอย่าป้ายินเฉยๆนะป้าไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวหนูทำเองไม่ได้ทำไมอ่ะป้าไม่เคยเอาเปรียบใครเรื่องนี้ต้องช่วยๆกันทำอย่าป้ารอแป๊บนึงนะเดีย๋ยวหนูหาของแป๊บนึงจะ้ะของอนะไรอ่ะแม่ให้มาจา้ะว้าวไม่มีอะไรนอกจากไอ้นั <c oughs> ่นแหวนแหวนราเจอแล้วเจอแล้ว ดูไม่แน,น่ใจกับไว่าช่คนเดียวกหรือเปล่า,าพร,อพรอ้อมแล้วน,นะจ๊ะพม้อมอเริ่มเลยนะลุงหนึ่งสองสาม เหมือนกับเหมือนเลยครับเฮ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยเดี๋ยวไปฉีบบอลถกแล้วเนี่ยลุงอะไรพูดเลยเนี่ยลุงไม่ได้หมายความว่าเหมือนแบบนั้นเหมือนอะไรอ่ะลุงหมายความว่าลุงน่ะรู้จักผู้ชายที่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่าจ๊ะและลุงน่ะรู้จักผู้หญิงคนนี้ด้วยไหมใส่ใจเอารูปมาจากไหนอะรู้จักไม่ใส่ด้วยเหย

ก็ของผมเลยพ่อกียรสอนดีใจจังเลยเด็กน้อยลูกเป็นสายเหรอเนี่ยหนูเป็นลูกไม่สายแต่ว่าเป็นลูกสะพ้ายจ้ะเป็นแค่ลูกสะพ้ายหดไปหน่อยแล้วพ่อจ้าเกียร์สอนดีใจจังเลยเอารูปมาจากไหนใครมาให้ไม่สายเนี่ยเป็นเขาเล่าให้เกียร์สอนฟังเลยก็ให้เก็บรูปเนี้ยไว้แล้วไม่สายอยู่ไหนบอกบอกพ่อตอนนี้ไม่สายเนี่ย ตายจากไปนานแล้วจ้ะแต่ว่าพ่อรู้หรือเปล่าว่าลูกของพ่อกับแม่สายก็คือพี่แผนที่อยู่บ้านพ่อ,องไงเลยจะ้ะไอ้แผนเนี่ยลูกพ่อใช่จะ้ะแต่โอยาเกสอนี่ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้พี่แผนรู้แล้วพี่แผนก็บอกเอาไว้พ่าได้งานทำอยู่ในเมืองมาอยู่ที่บ้านของข้าราชการเกสรก็ไม่มั่นใจว่าจะใช่พ่อหอรือเปล่าพอดีใจแต่ว่าก็ใช่จริงๆี่แผนเป็นลูกพ่อเอางี้ ไอ้แผนเดไปในเมืองูู่เรื่องคงกลับมาเองลองมาที่นี่แหละแม่ขอให้ไปตามมาให้เก็บูของพีเอา่หไอ้ไอ้ผมม่อกีเลยพี่ะไรพี่ผมาัางไงเลยอีหมาเล็กเกสเกสอน่ยงไงบ้างคิดถึงพี่จังเลยที่แผนอยู่ไหนส่ที่ถึงพี่แอ้แผนนอไอ้แผนไอ้แผนไอ้แผไอ้แผนไอ้ไอ้แผนไอ้แผนไอ้แผไออ้แผ้ว้้ Hãy subscribe cho kênh hay Mì Gõ Để mày bỏ lỡ những video hấp dẫn